อยากนอนแล้วตกลงยายลิ้มเป็นใคร ตกลงยายลิ้มเป็นใคร
เป็นยายเป็นยาย
ยายใคร
ยายลำพูน
ยายลำเพยใครหรือแล้วลำเพยเป็นใคร
เป็นกลายเป็นลูก
ลูกใคร
ลูกยายลิ้มสะอาด
ยายลิ้มเป็นใคร ยายลิ้มเป็นใคร
เป็นยาย
ยายใคร
ยาย ยายใครก็ไม่รู้
<laughs> อารมณ์ยายใคร
ไม่รู้
ฮะ
บูยาย
ยายใคร ฮะ ยายลิ้มเป็นยายใคร
ยายใครก็ไม่รู้
อ้าว แล้วแกเป็นยายใครอ่ะ ฮะ
ยายอิสริยา
และอิสริยาเป็นใคร
เป็นหลาน
หลานใคร
ตายายลิ้ม
และยายลิ้มเป็นใคร
ใครไม่รู้
ยายลิ้มเป็นใครไม่รู้ เอาไม่รู้ได้ไงเอ้า ฮะตกลงยายลิ้มเป็นใคร ตกลงยายลิ้มเป็นใคร
ไม่รู้
อ้าว ง่วงนอนแล้ว เหรอ ยายลิ้มง่วงนอนยัง
น้ำหูน้ำตาไหลเนี่ย
ไงเสียใจ
ไม่ถูกแล้วก็ไม่ถูก
น้ำหูน้ำตาไหลไปแล้ว
น้ำตาไหล
เสียใจตอบไม่ถูก
เราไม่รู้
ตอบหลานไม่ถูกแน่คุณยาย
แบบไม่ถูก
ตอบไม่ถูกน้ำตาไหลเลย
ตาไหล
โอ้คุณยาย
ชีวิตเป็นเศร้าจริงๆเลยลิ้มอะ
เศร้าเสียแล้วไงคุณ
แล้วตกลงลิ้มเป็นใคร แล้วตกลงลิ้มเป็นใคร
เป็นยาย
ยายใคร
ยายใครก็ไม่รู้
อ้าวแล้วตกลงยายใคร ฮะ ตกลงยายใคร
ยายอิสริยา
อิสริยาเป็นใคร
เป็นใครเป็นหลาน
หลานใคร
หลานเด็ก
แล้วยายลิ้มเป็นใคร
เดี๋ยวเวียนหัว
ฮะ แล้วยายลิ้มเป็นใคร
เป็นยาย
แล้วยายใคร
ยายโดบอกดิ
ยายดู
เออได้เปลี่ยนแล้วไอโดเป็นใคร
ยายอิสริยา
อิสลาอิสริยา
อิสริยา
อิสลา
อิสรา
อิสราเป็นใคร
อิสลาคือหลาน
เป็นหลาน
หลานใคร
หลานตาอาด
หลานตา
แล้วสะอาดเป็นใคร
เป็นผัวค่ะ บอกดิ เป็นผัวค่ะ
จะมีผัวหรือ
ไม่
ไม่มีผัวตายจีบได้
ตาย
จีบได้ปะ จีบได้ปะ จีบได้เปล่า มีผู้ชายมาจีบได้ป่ะผัวตายแล้วอะ ทำไมอะ
ไม่รักใครแล้ว
รักเดียวใจเดียว
รักเดียวใจเดียว คนเดียวก็พอแล้ว
นั่นน่ะอันน่ะจะกินน้ำไหมจ้าหรือจะคุยก่อน
อ่ะกินน้ำได้แล้ว
กินน้
อัดไม่ได้เต็ม
ำจะบ้วนเหรอ เอาบ้วนอีกทีนึงอ่ะโอ้น้ำลายเหนียวแล้ว เดี๋ยวบ้วนอีกทีนึง บ้วน ปุ๊บจ้ะอีกทีนึงน้ำลายจะได้หายเหนียว
ต้องซื้อใหม่แล้วแหละค้างทุกสิ่งอย่าง
อย่า